Thundertalk
ติดบุหรี่เป็นมะเร็ง ติดมะเสงเป็นมะโรงนะคะ ดีจังเลยอย่าชอบ
ปากเราก็ดีจะดูดบุหรี่ไปทำไม
ดูดบุหรี่ไม่ดีต่อปอด แต่ถ้าดูดนมจากหลอดจะดีต่อใจครับ
บุหรี่ยังมีควัน ส่วนผมนั้นยังไม่มีใคร
หยุดบุหรี่เนี่ยยังพอทน แต่ถ้าหยุดคิดถึงใครบางคนมันขาดใจ
ดูดบุหรี่ปอดไม่ดี ดูดชะนีปอดแข็งแรง
ถ้าอยากไปไวๆก็สูบไปเรื่อยๆ แต่ว่าอยากให้งดค่ะ
หัวใจทั้งสี่ห้องเนี่ยอาจจะว่าง แต่ว่าปอดทั้งสองข้างเนี่ยมะเร็งอาจจะจองก็ได้นะคะ
เพื่อสุขภาพของเราแล้วก็คนที่เรารักนะครับสำหรับคนที่กำลังมีความตั้งใจว่าอยากจะลดละเลิกสูบบุหรี่นะครับสามารถทำได้เลยนะครับคิดว่าถ้าไม่เพื่อตัวเราก็เพื่อคนที่เรารักเพื่อครอบครัวของเราก็ได้ครับ
ก็อยากจะบอกว่าอย่างที่บอกทุกคนรู้อยู่แล้วนะคะว่าบุหรี่เนี่ยไม่ดีต่อร่างกายเลยนะคะไม่ว่าทางใดก็ทางหนึ่งนะคะถ้าคุณมีจิตใจที่แน่วแน่ว่าอยากจะเลิกบุหรี่จริงๆคุณเลิกได้แน่นอนแล้วก็จอยเป็นกำลังใจให้ค่ะ
อย่างที่ทราบกันนะคะบุหรี่เป็นสิ่งที่ไม่ดีแล้วก็เป็นอันตรายกับคนรอบข้างเมย่าก็อยากจะเป็นกำลังใจให้คุณพ่อคุณแม่หลาย ๆ ท่านนะคะที่พยายามที่จะลดบุหรี่แล้วก็หยุดสูบบุหรี่ยังไงก็ขอให้นึกถึงคุณลูกไว้มาก ๆ นะคะเพราะนอกจากบุหรี่จะทำลายสุขภาพของเราแล้วยังทำลายสุขภาพคนที่เรารักด้วยค่ะ